สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนใบไม้ให้เป็นเงินนะครับ คือผมได้ชำใบกวักมรกตไว้นะครับ ระยะเวลาก็ประมาณ สี่สิบ วันนะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะสามารถมานำปลูกได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีการผมก็จะไปบีบ ไปบีบตรงถาดนิดๆนะครับ เพื่อว่าให้หลุดร่อนออกมาได้ง่ายครับ นี่ครับ อ่า รากกำลังดีแล้วครับ ดูต้นอื่นบ้างนะครับครับรากเยอะแล้วนะครับ ใช้ได้เลย ดูตัวอย่างอีกสักต้นนะครับ ครับก็ถ้าอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนใส่กระถางแล้วก็จัดการให้มันดูสวยๆนะครับ เพื่อจะได้ขายได้นะครับ ถ้าไปขายอย่างนี้ก็คงขายยากนะครับ เราต้องจัดแต่งมันหน่อยนะครับ ได้กระถางน่ารักเลยนะครับ กระถางชุดนี้ผมขายปลีกอยู่ร้านก็สามสิบห้าบาทนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำออนไลน์ขายให้นะครับ อยากได้ก็ไม่ขาย <laughs> อยากได้ต้องก็ขายให้คนแถวๆนี้ที่มาซื้อกับผมได้นะครับ ก็เอาดินเติมลงไปเลยเกดดูตอนนี้เริ่มเป็นหัวขึ้นมาแล้วนะผมก็จะปลูกให้เสมอพอดีปากกระถางนะครับครับกดรอบๆหน่อยนะครับ ให้ไม่เอียงนะครับ ให้แน่นหน่อยนะครับ ครับแล้วก็โรยหินขาวนะครับ เป็นสูตรมาตรฐานของการปลูกไม้ประดับในกระถางครับ การโรยหินก็มีประโยชน์สองอย่างนะครับ อย่างหนึ่งก็เพื่อความสวยงามนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็คือเป็นการกันดินกระเด็นนะครับ ให้ดินไม่กระเด็นออกนอกกระถางให้ซึ่งก็จะทำให้บริเวณที่เราไปประดับไปตกแต่งเนี่ยมันเปื้อนได้นะครับ เช่นบางทีเราก็จะเอาต้นนี้นะครับกวักมรกตใบนี้นี่ ไปวางที่โต๊ะทำงานนะครับ ถ้าเรารดน้ำไปบางทีดินกระเด็นออกก็ไปเปื้อนโต๊ะนะครับ ผมก็จะ ฉีดน้ำนะครับ ทำการฉีดน้ำล้างกระถางล้างใบสักหน่อยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะยอมซื้อใบไม้ใบนี้ในราคาเท่าไหร่ ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ไปพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ